สวัสดีค่ะ มาพบกับจ๊ะเอ๋อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาชมนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ สวยไหมเอ่ยนะคะคันนี้นะคะเป็นรุ่น Everest Sport นั่นเองค่ะ ราคาค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ 1,585,000 บาทนั่นเอง คันนี้นะคะไป wrap สีมาเป็นสีพิเศษนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็นสี Blue Green Grey นั่นเองค่ะ เป็นสีใหม่นั่นเองใครอยากได้สีแบบนี้นะคะ แจ้งมาได้เลย หรืออยากได้สีแปลกๆเนี่ยเราก็มีให้นะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะทำการตกแต่งนะคะ เป็นกระจังหน้าที่เป็นชุดของตัววิกเตอร์นั่นเองค่ะ เป็นกระจังหน้าแบบพรีเมียมเลยนะคะ เป็นสีดำเงาเนาะแล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีตะแกรงรังผึ้งนะคะ ช่องระบายอากาศนะคะ ตัวนี้ระบายอากาศได้ดีเลยนะคะสำหรับตะแกรงรังผึ้งตัวนี้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านบนเนี่ยมีไฟจิ๋วมาให้ถึง 3 จุดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าแบบอยากเล่นเป็นลูกเล่นที่แบบเป็นสีบ้างเนาะนี่เลยนะคะ ตัดเป็นสีเหลือง สีฟ้าแล้วก็สีแดงนั่นเองค่ะ ใครอยากได้ตัดเป็นสีแบบนี้แจ้งมาได้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยเรายังใส่ในส่วนของตัวม้ามัสแตงด้วยนะคะ ใครอยากได้ม้าตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ แจ้งมาได้เลยมีหมดทุกไซส์เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนั่นเองค่ะ มีระบบความปลอดภัยขั้นสูงสุดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว lane keep นะคะ กล้อง 360 องศาขับรถตามรถคันหน้าได้นะคะ ล็อกความเร็วได้นะ แล้วก็มีในส่วนของตัว กล้องเรดาร์นะคะ ตรวจจับคนเดินถนนและก็จักรยานมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านล่างนะคะที่เป็นตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวกันชนสี เทานะคะ ตัดด้วยสีดำ เงานั่นเองค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ ที่เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นั่นเองค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ จะมีการปรับแสงขององศาเลี้ยวตามพวงมาลัยนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ด้วยนะคะ ทั้งหมด 4 จุดนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ มาพร้อมกับตัวไฟหรี่ให้ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ไฟหน้าของรุ่นสปอร์ตบวกแพ็คนะคะ ตัวนี้จะได้เพิ่มมาเป็นไฟ multi-reflector LED มาพร้อมกับตัวไฟที่เป็นเปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้แล้วก็ตัวปรับสูงต่ำให้แบบออโต้นั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นลายฟันเฟืองนะ คิ้วล้อตัวนี้นะจะเป็นทรงเตี้ยนะคะ เป็นสีดำเงานะ เป็นชุดของตัววิกเตอร์นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเพิ่มความสวยงามให้แล้วนะคะ ยังช่วยในส่วนของการกันพวกหินพวกโคลนด้วยนะคะ เวลาขับบน ดินทรายหรือโคลนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นยางนะคะเป็นยาง AT นั่นเองนะคะ ยางตัวนี้นะคะ วิ่งได้ทุกสภาพถนนทางเรียบทางลูกรังวิ่งได้นะคะ แล้วก็ให้เสียงเงียบนะคะ เสียงค่อนข้างที่จะเงียบนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กลายก้านนะคะ ขอบ 20 นั่นเองลายยางก็เป็นยางขอบ 20 เป็นยางของโตโยนั่นเองค่ะ ลายล้อแม็กนะคะ เรามีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายเขากวางลายทอร์นาโดนะคะ หรือลายแวมไพร์ก็มีให้นะคะ ใครชื่นชอบลายไหนหรือมีลายในใจอยู่แล้วสามารถแคปในส่วนของ ตัวลายแม็กมาให้จ๊ะเอ๋ดูก็ได้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Euro Five แล้วนะคะ จะไม่มีคำว่าเทอร์โบนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีด้านข้างจะมีตัวที่เป็นช่องระบายอากาศตรงแก้มด้านข้างมีมาให้เรียบร้อยนะคะ อย่างที่แจ้งไปนะคะคันนี้จะมีกล้อง 360 องศานะคะ มาพร้อมกับตัวไฟส่องไฟด้านข้างมีมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนกระจกหูช้างนะคะ ตัวนี้นะคะ wrap มาให้เรียบร้อยนะคะ มาจากโรงงานนั่นเองนะคะ เป็นสีดำที่มาจากโรงงานนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมี blind spot นะคะ เตือนจุดอับสายตาด้านข้างนะคะ อยู่มุมกระจกมองข้างนั่นเองค่ะแล้วก็คันนี้นะมือจับประตูก็เป็นสีดำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะชายบันไดมีมาให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของด้านบนที่เป็นราวหลังคานะคะ ตัวนี้จะเป็นราวหลังคาที่เป็นสีดำมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ฟิล์มเนี่ยสามารถเลือกสเปคความเข้มได้นะคะ ว่าจะเป็นฟิล์ม 40 60 80 ได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นช่วงล่าง monotube นั่นเองค่ะสำหรับตัวเอเวอเรสต์นะคะ แล้วก็คันนี้นะเป็นตัวที่ เป็นเติมสาร AdBlue เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นน้ำมันดีเซลนะคะ ฝั่งนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเติมสารน้ำยา AdBlue นั่นเองค่ะ มือเปิดฝาถังน้ำมันก็จะเป็นแบบ pop-up นะ ตัวน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยสามารถเติมเต็มถังได้ถึง 80 ลิตรเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ในส่วนของตัวไฟท้ายเนี่ยจะเป็นไฟท้ายที่เป็นไฟขีดๆเหมือนไฟมัสแตงเลยนะคะ ใครชื่นชอบแบบนี้นะคะ หรือจะ ให้จ๊ะเอ๋เนี่ยติดเป็นฟิล์มดำก็ได้นะคะ ให้มันเป็นสีออกสีชาๆก็ได้นะคะ หรืออยากจะให้เป็น wrap ไฟให้ก็ได้นะคะ แล้วก็ด้านตัวคาดเอวนะคะ ตัวนี้จะมีตัวสัญลักษณ์คำว่าเอเวอเรสต์นั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่มีไฟติดนะ แต่ใครอยากอัปเกรดให้เป็นไฟวิ่งเหมือนแบบเป็นไฟ LED แบบนี้ก็สามารถอัปเกรดได้นะคะ อัปเกรดได้เลยนะ แล้วก็คันนี้นะคะ ด้านล่างยังมีไฟ2ป้ายทะเบียนให้ด้วย กล้องมองหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดฝาท้ายแบบออโต้นะคะ สามารถเปิดผ่านรีโมทก็ได้นะคะ แล้วก็ ด้านท้ายกับ ฝาท้ายได้เลยนะคะ แล้วสำหรับคันนี้นะคะ ตัวนี้จะ ไม่ได้เป็นเบาะแถว3เนี่ยจะไม่ได้เป็นไฟฟ้านะคะ เป็นแบบดึงแบบนี้นะคะ นี่ ถ้าเกิดว่าแถว 3 ไม่ได้ใช้งานเนี่ยลูกค้าสามารถพับเบาะราบไปเลยนะคะไปราบไปได้เลย แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีช่องเก็บในส่วนของตัวแม่แรงนะคะ เก็บเครื่องมือแม่แรง แล้วก็ฝั่งนี้ก็สามารถเอาไว้พวกรองเท้าเสื้อผ้าหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยจะติดตั้งเป็นตัวกันกระแทกก็ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดด้านหลังเราก็ติดเป็นชุดของตัววิกเตอร์ให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นฝาท้ายแบบออโต้นั่นเองนะ ตัวกันชนท้ายที่เป็นของชุดวิกเตอร์เนี่ยตัวปลายท่อหลอกนะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกด้วยว่าจะเอาเป็นทรงหมายเลข8หรือว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เล่นเป็น two-tone ได้เลยนะ หรือว่าใครอยากจะเป็นสีที่เป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูในภายในนะคะ แถว2เนาะแถว2ก็จะเป็นแบบเบาะพับ 40-60 นั่นเองนะคะ สามารถพับราบได้เลย ถ้าเกิดว่ามีสิ่งของถ้าจะไว้สิ่งของชิ้นใหญ่ๆนะคะ ถ้าไม่มีคนนั่งก็สามารถพับเบาะแล้วก็วางได้เลยนะคะ มีแอร์ก็อยู่บนหลังคาให้นะคะสำหรับรุ่นเอเวอเรสต์ทุกรุ่นจะเป็นแอร์อยู่บนหลังคานะแอร์เย็นมากนะคะสำหรับตัวเอเวอเรสต์นะคะ แล้วก็เบาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านั่นเองนะคะ ไม่มีปั๊ม เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคันนี้นะคะ นี่สะดวกสบายมากๆนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลด้านบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำตัดด้วยสีโครเมียมนะคะ ที่ตัดอยู่ในช่องแอร์แล้วก็ตัวคอนโซลตรงกลางนะคะ แล้วก็มีลายไม้นะคะที่เป็นสีดำนะคะ เป็น black สีดำนั่นเองค่ะ หน้าจอ Sync 4A รุ่นนี้ให้มาเป็น 12 นิ้วแล้วนะคะ เชื่อมต่อสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ไม่ว่าลูกค้าจะใช้เป็น Apple หรือเป็น iOS Android ก็ได้นะคะ สามารถเชื่อมได้เลยนะ แล้วก็คันนี้ยังมีแท่นชาร์จไร้สายมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีโทรศัพท์ของลูกค้าไม่มีที่รองรับตัวแท่นชาร์จไร้สาย ลูกค้าสามารถ ชาร์จจะมี ตัวปลั๊กไฟนะคะ ที่เป็นสาย USB แล้วก็ Type C มาให้นะคะ ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ตัว ก้านยาวนะคะ เป็น 6 speed นั่นเองค่ะ ตัวนี้สามารถ change เกียร์เป็นเกียร์ manual ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีช่องวางแก้วให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เพิ่มเข้ามาจะเป็นปุ่ม Auto Start Stop มีมาให้เรียบร้อยสำหรับตัว Euro 5นะคะ มาพร้อมกับโหมดการปรับโหมดการขับขี่ให้ทั้งหมด 4 โหมดนะคะ มีระบบ TSC นะคะ ป้องกันการลื่นไถลออกนอกเส้นทางนั่นเอง แล้วก็ ตัว ปิดในส่วนของตัวเซ็นเซอร์หน้าตัวนี้มีมาให้ด้วยนะคะพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยมาให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะสั่งงานด้วยเสียงลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ ล็อกความเร็วได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะยังจะมี lane keep นะคะ แล้วก็ล็อกความเร็วได้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตบวกแพ็คนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะสามารถลด ปรับรับโทรศัพท์ได้นะคะ ตัวนี้รับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับขึ้นลงได้นะคะ ดึงเข้าดึงออกนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ อันนี้นะคะดึงออกนะคะ แล้วดึงเข้าโยกลงโยกขึ้นนะคะ ด้านหลังหน้าจอจะเป็น 12 นิ้วแล้วนะคะ เป็นแบบดิจิตอลนะคะ จะบอกในสถานะต่างๆ ของตัวรถที่ผิดปกติจะโชว์ที่หน้าจอเลยนะคะ แล้วก็บอกระดับของน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ว่าสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลนั่นเองค่ะ กระจกมองหลังนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นระบบตัดแสงแบบออโต้นั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับถ้าเกิดใครอยากจะติดตัวกล้องหน้านะคะ สามารถติดได้เลยนะคะ ไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากนะคะ ตัวนี้จะมีช่องเสียบสาย USB มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ จะมีแผงที่ควบคุมในส่วนของตัวไฟส่องผู้โดยสารนะคะ ไฟส่องห้องผู้โดยสารนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว ใส่แว่นนะคะ ใส่แว่นกันแดด มีช่องใส่แว่นกันแดดด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็เป็นระบบนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ Push Start นั่นเองนะคะ สามารถสตาร์ทรถนะคะ ผ่านมือถือได้หรือ ดับเครื่องยนต์ผ่านมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังมีตัวที่วางแก้วด้วยนะคะสำหรับที่วางแก้วนะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างนะคะ จะมีปุ่มปรับไฟหน้านะคะ ตั้งเป็นออโต้หรือ manual ก็ได้ค่ะ แผงประตูด้านข้างนะคะ ก็จะมีปุ่มปรับกระจกทั้งหมด 4 บานเป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านั่นเองค่ะ ในส่วนของสีนะคะที่เราจัดจำหน่ายอยู่นะคะ จะมีสีดำสีขาว สีเทานะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ ใครชื่นชอบสีไหนหรืออยากจะ wrap แบบนี้ สามารถแจ้งความประสงค์มาได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ อยากทราบรายละเอียดการดาวน์การผ่อนนะคะ หรือการเตรียมเอกสารเนาะโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 063 ค่ะ 368 1441 นั่นเองเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยค่ะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้จ๊ะเอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ